สวัสดีค่ะนักเรียน มาต่อกันในคลิปที่ 3 นะคะ ข้อใดเป็นคำตอบของสมการข้อที่ 11 นะคะ เศษ a ส่วน 4 บวกกับ 8 เท่ากับ 13 เศษ a ส่วน 4 เท่ากับ 13 ลบนะคะ ลบ 8 เศษ a ส่วน 4 เท่ากับ 5 นะคะ a เท่ากับเท่าไหร่คะ 20 เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 2 ต่อมาค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 22 นะคะ 3 เป็นคำตอบของสมการในข้อใดมาเช็คที่ข้อที่ 1 นะคะ 7 คูณ x บวก 1 ลบ 6 เท่ากับ 20 7 คูณ x บวก 1 เท่ากับ 20 22 นะคะ 28 นะคะ x บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 4 x ก็เท่ากับ 3 นะคะตอบได้เลยนะคะ ตอบข้อที่ 1 ต่อมาค่ะ ข้อที่ 23 นะคะ คำตอบของสมการแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาเท่ากัน ต่อให้ y จะเป็นเท่าไหร่คำตอบก็ยังเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 3 เป็นจำนวนทุกจำนวนนะคะ ต่อมาข้อที่ 24 นะคะ ข้อใดเป็นคำตอบของสมการ3 นะคะ คูณ x ลบ 1 บวกกับ 2 คูณ x ลบ 5 เท่ากับ 7 นะคะ คูณ x บวก 11 นะคะ 3x ลบ 1 3x ลบ 3 บวกกับ 2x นะคะ ลบ 10 เท่ากับ 7x บวก 77 กลายเป็น 5x ลบ 13 เท่ากับ 7x บวก 17 นะคะ ได้ 2x 17 77 นะคะ เปลี่ยนเลขปลายทางเฉยเลยนะคะ กลายเป็นลบนะคะ ลบ 13 ลบ 77 2x เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบ 78 ลบ 90 x ก็จึงได้ลบ 45 นะคะ ลบ 45 เพราะฉะนั้นเราตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่ 4 นะคะ ตอบข้อที่ 4 ต่อมานะคะ มาดูข้อที่ 28 25 นะคะ มาดูข้อที่ 25 ข้อที่ 25 นะคะ ถ้า 2x บวก 5 เท่ากับ 10 2x ของเราจะเท่ากับ 10 ลบ 5 2x เท่ากับ 5 x ก็จะเท่ากับ 2.5 นะคะ x เท่ากับ 2.5 โจทย์ถามนะคะ x กำลัง 2 ก็คือ 2.5 ทั้งหมดกำลัง 2 เราจะได้ 6.25 ตอบข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ช้อยของเราเป็น 6 นะ ช้อยของเราเป็น 6 ช้อยของครูยังไม่แก้นะคะ 6.25 นะคะ ต่อมานะคะ มาดูข้อที่ 26 นะคะ ข้อที่ 26 ค่าของ x ที่ทำให้สมการเป็นจริง 2 คูณ x บวก 5 ลบ 5 เท่ากับ 25 2 คูณ x บวก 5 เท่ากับ 30 x บวก 5 30 หาร 2 ก็เหลือ 15 x จึงเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 10 นะคะ x เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 3 นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 27 ชายคนหนึ่งเดินทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ครั้งแรกเขาเดินทางโดยรถไฟเนี่ยระยะทางเศษ3ส่วน8ของระยะทางทั้งหมด แล้วเดินทางโดยรถยนต์ต่อไปอีกเศษ4ส่วน9ของระยะทางทั้งหมด ยังเหลือระยะทางอีก 13 กิโลเมตรนะคะ จึงต้องเดินทางด้วยเท้าจงหาระยะทางทั้งหมด โอเคนะคะ ระยะทางทั้งหมดรู้ไหมคะ ไม่รู้ เราก็กำหนดนะคะ ให้ x นะคะ แทนระยะทางนะคะ ทั้งหมดนะคะ รถไฟเนี่ย ตอนแรกรถไฟเนี่ยเป็นไงคะ รถไฟได้ระยะทางเท่าไหร่คะ เศษ3ส่วน 8x ของระยะทางทั้งหมดเนาะนะคะ กิโลเมตร แล้วเดินทางต่อด้วยรถยนต์ ต่อไปอีกเศษ4ส่วน9ของระยะทางทั้งหมด ต่อไปก็เป็นรถยนต์นะคะ รถยนต์เนี่ยเดินทางได้เป็นเศษ4ส่วน9ของระยะทางทั้งหมดนะคะ ต่อไปก็เดินเท้าเท่าไหร่คะ เดินเท้า 13 กิโลเมตร ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรวมได้เท่าไหร่ รวมได้ระยะทาง x ก็จะได้ว่า x นะคะ เกิดจากอะไรคะ เกิดจากเศษ3ส่วน 8x บวกเศษ4ส่วน 9x และบวก 13 เกิดจากการเดินทางทั้งหมดนะคะ คอรนอ 9 8 72 9 3 27 x บวกค่ะ 8 4 32 x ส่วนด้วย 72 บวก 13 นะคะ บวก 13 อ่ะ รวมกัน เอา x มารวมกับ x นะ ก็จะได้ x ก็คือ x ลบอะไรคะ 27 2 59 59 x ส่วนด้วย 72 เท่ากับ 13 นะคะ ลบกัน 59 59 ลบ 72 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 73 นะคะ 72 ลบ 59 เห็นไหม 13 เป็น 13x ส่วนด้วย 72 ได้เท่ากับ 13 แปลว่า x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 72 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบเลยนะคะว่าระยะทางนะคะทั้งหมดเป็น 72 กิโลเมตรนะคะ 72 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 4 นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูข้อที่ 28 นายกขับรถไปยังเมืองเมืองหนึ่งนะคะ วันแรกขับได้เศษ1ส่วน3ของระยะทางทั้งหมด วันที่2เนี่ยขับได้เศษ3ส่วน4ของวันแรกนะคะ แล้วยังเหลือระยะทางอีกเท่าไหร่จึงจะถึงที่หมาย เรารู้ไหมคะว่าระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะให้นะคะ ให้ x ก็แทนเหมือนเดิมนะคะ แทนระยะทางทั้งหมดนะคะ วันแรกค่ะ วันแรกขับไปได้เศษ1ส่วน3ของระยะทางทั้งหมด เขาไม่ได้บอกหน่วยมาเนาะนะคะ วันที่2 วันที่2ขับได้เท่าไหร่คะ เศษ3ส่วน4ของวันแรกค่ะ วันแรกคือ1ส่วน 3x เราจะได้เท่ากับเศษ1ส่วน 4x นะคะ ต่อมานะคะ ยังเหลือระยะทางอีกเท่าไหร่จึงจะถึงที่หมาย แล้วก็เอาระยะทางทั้งหมดตั้ง ลบระยะทางวันแรกเศษ1ส่วน 3x ลบระยะทางวันที่2เศษ1ส่วน 4x ก็จะเหลือที่หมายนะคะ คอรนอก็คือ 12 นะคะ กลายเป็น 12x ลบค่ะ ลบ 4x ลบ 3x ส่วนด้วยนะคะ ส่วนด้วย 12 เราจะได้เป็น 5x ส่วน 12 นะคะ ก็เหลือระยะทางเป็นเศษ5ส่วน 12 ของอะไรคะ ของทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 3 นะคะ ตอบข้อที่ 3 ต่อมานะคะ มาดูข้อที่ 29 นะคะ สมชายมีพี่น้องนะคะ มีพี่2คนนะคะ ซึ่งอายุมากกว่าสมชาย 3 ปีและ 4 ปีตามลำดับ เมื่อรวมอายุปัจจุบันของทั้ง 3 คนเนี่ยจะได้ 43 ปี ปัจจุบันพี่คนโตของสมชายเนี่ยอายุเท่าไหร่นะคะ เราก็คิดว่าสมชายเนี่ยนะคะ อายุ x ปีนะคะ พี่คนโตอายุเท่าไหร่คะ พี่คนโตอายุมากกว่าก็ต้องเป็น x บวก4ใช่ไหม เพราะอีกอันนึง x บวก3น่าจะเป็นพี่คนกลางนะคะ คราวนี้ก็มาดูพี่คน เรียกว่าพี่คนรองดีกว่าเนาะ พี่คนรองนะคะ อายุ x บวก3ปี รวมนะคะ รวมทั้ง3คนเนี่ย 43 ปี โอเคนะคะ คราวนี้เราก็มาหาแก้สมการ เรามีสมชาย สมชายรวมกับพี่คนโตเป็น x บวก4รวมกับพี่คนรองเป็น x บวก3เท่ากับ 43 3x นะคะ บวก7เท่ากับ 43 3x ก็เท่ากับ 43เป็นไงคะ ลบ7 3x เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 36 x เท่ากับ 12 นะคะ ปัจจุบันพี่คนโตอายุเท่าไหร่คะ พี่คนโตเราก็มาดูในส่วนของพี่คนโตคือคนนี้นะคะ พี่คนโต อายุนะคะ 12 ก็ต้องบวกอะไรคะ บวก 4 เป็น 16 ปีนะคะ 16 ปี ตอบไปเลยนะคะ ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อที่ 3 นะคะ คราวนี้มาดูข้อที่ 30 นะคะ ข้อสุดท้าย ข้อใดเป็นคำตอบของสมการนะคะ เศษ 4 ส่วน 3y ลบ 3 เท่ากับ 5 ลบเศษ 2 ส่วน 3y นะคะ เศษ 4 ส่วน 3y ก็บวกกับอะไรคะ เศษ 2 ส่วน 3y นะคะ เท่ากับค่ะ 5 ก็บวก 3 นะคะ คอรนอไม่ต้อง เพราะเหมือนเดิมนะคะ เป็น 6 ส่วน 3y เป็น 2y เท่ากับ 8 y เท่ากับเท่าไหร่คะ y เท่ากับ 4 เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 4 ตอบข้อไหน ตอบข้อที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับ 30 ข้อนะคะ ของตอนที่ 2 ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ